สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่ติดตาม ยายอ้อยมาแล้วในช่อง YouTube แล้วก็ Facebook เจ๊อ้อยอรไทย TikTok ก็ <coughs> เจ๊อ้อยอรไทยเหมือนกันนะคะทุกคน เช้าๆหน้าบ้านฉันเอง ทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านเนาะหน้าบ้านฉันก็จะประมาณนี้ ดูๆแล้วน้ำน่าจะ ทรงๆเนาะ ไม่ขึ้น แต่เมื่อคืนมีช่วงหนึ่งที่ฝนตก ฝนตกหนักมากช่วง ที่น้องๆส่งข่าวมาบอกว่า ย่าเสียแล้วนะ ย่าเสียก็จะประมาณ สี่ห้าทุ่มนี่แหละ เป็นน้องสาวของ แม่แฟนเนาะ น้องคนสุดท้องค่ะ นางก็ป่วยเป็นมะเร็งตับ หมอบอกว่าจะตายจะตายหลายรอบแล้ว แต่รอบนี้นางบอกว่านางก็ฝันว่านางตาย นางคงไม่รอดเนาะ พอดี ตัวยายอ้อยก็ได้ ไปเยี่ยมแกอยู่ ไปเยี่ยมแกก็ปลุกแกก็ขึ้นมาคุยกันได้ปกติ ก็ไม่คิดว่าแกจะไปไวเนาะดูสีสันแล้ว แกลุกขึ้นมานั่งพูดคุยกับเราได้กินข้าว แต่ไม่กินข้าวโรงพยาบาลเนาะ นางจะกินข้าวข้าวหุงแล้วก็ ปู่ก็ข้าวต้มปลาไปให้ ต้มปู่เขาก็น่าจะรู้ใจกันนะเนาะ ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่พอเราเจ็บป่วย คนเรามันก็ได้เห็นกันตอนเมื่อเจ็บเมื่อป่วยน่ะ ไม่ต้องไปอาฆาตมาดร้ายกันว่าเลิกลากันไปแล้ว กูจะต้องเกลียดต้องชัง ใหม่ๆมันก็ใช่แต่พอนานไป มันก็ทำใจกันได้เนาะทุกคน การเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติของมนุษย์อยู่อยู่แล้ว วันเกิดเราอาจจะรู้แต่วันตายเราไม่รู้ นั่งคุยกันแบบ ได้ไม่คิดถ้าถ้าทุกถ้าทุกคนไปเห็นตอนถ้าใครไปเยี่ยมเนาะหรือทุกคนได้ไปเยี่ยมแก ก็ หน้าตาแกก็สดชื่นเพราะว่าแกได้รับเลือดอย่างว่าแหละแกเป็นคนที่เกล็ดเลือดต่ำอยู่แล้ว พอให้เลือด สองกระปุก แกก็ยังพูดกับยายอ้อยอยู่นะว่า หมด หมดเลือดเนี่ยถ้าถ้าย่าหมดเลือดนี่ย่าคงจะตายมั้งแกพูดอย่างนี้นะ มาต่อกันจ้าทุกคน เนาะ มาเล่าถึงคนเจ็บคนป่วยเห็น ไม่น่าตาย <laughs> อย่างว่าแหละ แต่ก็ดีแกไม่ได้ทรมานนะ อย่างยายอ้อยเห็นพี่น้องยายอ้อยเห็นแม่ยายอ้อยเห็นทุกคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย ทรมาน ทรมาน ในส่วนย่าต้อยนี่คือเข้าโรงพยาบาลประมาณสามรอบสี่รอบแล้ว หมอก็บอกจะไม่รอดจะไม่รอด พอครั้งนี้ ครั้งนี้แกพูดเองเลย แกบอกว่า <laughs> แกคงไม่อยู่แล้ว ไม่รอดแน่นอน เออ ไม่รอดก็ไม่รอดเนาะ ถามว่า เราอะคุยกับย่าคนนี้ได้ถูกคอ คือย่าเขาเป็นคนที่ friendly เปิดใจคุยสนุกไม่นู่นนี่นั่นนะเนาะ แต่อย่างว่าละมนุษย์คนเราเกิดแก่เจ็บตาย หาหมอแกก็โอ้โหยาวนะ หมอบอกจะตายตั้งสี่ห้าปีผ่านไปแล้วยังไม่แกก็อยู่ได้มา ก็ด้วยความที่แกแบบ ไม่ไม่ค่อยกินของแสลงอะนะ ยายอ้อยเห็นเห็นแล้วยายอ้อยถึงได้กลัวกลัวที่สุดก็คือคำว่าโรคมะเร็งเลยพี่น้องมันทรมาน แต่ถ้าตรวจเจอระยะที่สี่ คือรักษาไม่ได้เหมือน เหมือนแม่ของยายอ้อยนี่ ก็คือตรวจเจอรักษา ตีให้สักเดือนหนึ่งนะ แต่แกก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาลนะ แกไม่ยอมไปโรงพยาบาลนะแม่นะ แกก็นอนสิ้นใจอยู่ที่บ้านนั่นแหละ โอเควันนี้ก็ ไหนจะครบรอบวันสวรรคตของ อ่าพ่อหลวงเราเนาะ เราก็ได้ยินข่าวร้าย ญาติทางสามีเนาะน้องสาวคนสุดท้องของแม่ก็ได้หมดอายุไข หมดกรรมหมดเวร ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องปวดไม่ต้องทรมาน กับโรคที่มันรุมเร้าอยู่ รักษาถ้าโรคถ้ามันรักษาไม่หายแล้ว พอเราเป็นคนเป็นๆเนี่ยไปเห็นเราก็สงสาร ได้แค่สงสาร ช่วยอะไรไม่ได้ ก็นั่นแหละพี่น้อง มนุษย์คนเราอ่ะยายถึงบอกว่า สะสมความดีไว้ก่อนจะเสียชีวิต ผู้คนยังจะได้พูดกล่าวหา ว่าไอ้คนนี้มันทำมันดีอย่างงู้นอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าทำตัวไม่ดี โลกก็จะจารึกพูด กล่าวขานไม่จบไม่สิ้นคลิปนี้ไลน์นี้ยายก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ